ไหน พาใครมา พาผู้สาวมาบ่ โอ้ย นี่บ่ผู้สาว โอ้ ผู้สาวอีหลีบ่โอ้ยบ่ว่าดอกบ่ว่าบ่ว่า มานี่มานี่ลูกสะใภ้มานี่ นะ มานี่ลูกสะใภ้มานี่ นะลูกสะใภ้ โอ้ย เฮ็ดจังได๋มึงไปเฮ็ดเขาท้องบ่นั่นคือท้องใหญ่เฮ็ดอ่างลางอยู่นั่น เอออุ้ย เรียบร้อยเพื่อนๆ มีขาวไปทำ ลูกสะใภ้ท้อง ได้ลูกสะใภ้แล้วท้องกี่เดือนแล้ว
เยอะเลยเนี่ย
ลูกกี่ตัวเนี่ย ท้องแล้วโอ้ย นายจะได้เป็นพ่อคนแล้วนะ
ลูกเองเลยเหรอ
อืม ลูกมันนี่แหละ
โอ้ยจะรูปหล่อน่าดูเลยนะ
อืมรูปหล่อมาก อืม เอาหอมแก้มกันหน่อยจุ๊บจุ๊บ มึงมาอยู่กับกูไอ้หมีขาวมันก็ไม่ดูแลมึงหรอก ก็มีแต่กูนี่แหละ นะมันเป็นลูกสะใภ้กู มึงคิดผิดหรือมึงคิดถูก ที่มึงมาเอาไอ้หมีขาว มึงรู้ไหมมันเป็นผัวที่ชั่วร้ายมากกูบอกไว้ก่อน มึงไม่ต้องเสียใจหรอกเดี๋ยวลูกมึงออกมาเดี๋ยวมึงก็หนีจากมันเลยเด้อ เด้อ ไหนโชว์ลูกหน่อย เอ้าโชว์พุงหน่อยโชว์พุงหน่อย กี่ตัว กี่ตัวอยู่ในนี้กี่ตัว ง่าย เอาแต่ภาระมาให้กู เฮ้ย อันนี้คือลูกสะใภ้และนั่นคือพ่อมัน นะ และนี่คือลูกชายผม ชีวิตวันๆนี้เที่ยวเล่น สำมะเลเปะปะปล่อยปละละเลยครอบครัวก็ไม่ดูแลลูกจะเกิดมานะ มึงจะเลี้ยงได้ยังไงเผื่อมันออกมาเป็นสิบตัวยี่สิบตัว ไม่มีขาว ถ้ามึงไม่พร้อมนะใส่เจ้าบาทก่อนขอหน่อยอืม